สวัสดีครับทุกท่านครับผม หากเราเปิดสร้างรายได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราอยากจะเช็คว่าตอนนี้รายได้เรามีอยู่กี่เหรียญแล้ว และถ้าครบ สิบ เหรียญเราจะมีวิธีการทำยังไงกันต่อมาติดตามกันครับ เริ่มต้นด้วยการเข้าไปที่แอป YouTube Studio กันครับ พอกดเข้ามาหน้านี้นะครับ หากเรามาอยู่ในหน้าต่างของหน้าเดชบอร์ดเราก็จะเห็นในส่วนของข้อมูล Analytics นะครับ หรือว่าข้อมูลการวิเคราะห์ ย้อนหลัง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ มีทั้งยอดดูเวลาในการรับชมจำนวนผู้ติดตามและก็รายได้โดยประมาณ ซึ่งหน้านี้จะบอกเป็น ค่าบาทนะครับ หากเราจะดูค่าเป็นเหรียญนะครับ กดไปที่ดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราเลื่อนไปที่หน้าต่างด้านขวามือสุดนะครับ ที่เป็นรายได้นะครับ เราก็จะเห็นรายได้โดยประมาณของเราแล้วนะครับ นี่ครับหลังจากที่ผมเปิดสร้างรายได้มา ไม่กี่วันนะครับ ก็มีอยู่ที่ สิบจุดสองหนึ่ง เหรียญครับผม หลังจากที่ตอนเช้าเราครบ สิบ เหรียญแล้วนะครับ พอตอนเย็นนะครับ ผมมาเช็คเมลตอนเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ ก็มีเมลจาก Google AdSense ส่งมาให้เราตามหัวข้อดังนี้ครับ โปรดยืนยันที่อยู่การชำระเงินใน AdSense ให้เรียบร้อย
นี่ครับผมเอาตัวอย่างของเมลที่ส่งมาให้ทุกท่านดูนะครับ หัวข้อก็โปรดยืนยันที่อยู่การชำระเงินใน AdSense ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะส่งในส่วนของรหัสผู้เผยแพร่โฆษณาของเรามาให้เรานะครับ ผมผมก็เบลอไว้นะครับ และก็เขาก็ได้บอกว่าได้ ส่ง หมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลหรือว่าพินมาให้เราแล้วเมื่อวันที่แปดพฤษภาคม สองพันยี่สิบสองนะครับ ก็คือเมื่อวาน ตั้งพอเราครบ สิบเหรียญเขาก็ได้ส่งมาให้เราทางไปรษณีย์ตามที่อยู่การชำระเงินที่เราระบุไว้ใน AdSense นะครับ เขาบอกว่าเมื่อได้รับจดหมายดังกล่าวแล้ว ให้คลิกยืนยันที่อยู่ในอีเมลนี้นะครับ นี่เดี๋ยวพอเราได้รับจดหมายเราค่อยมายืนยันที่อยู่ นะครับผม แล้วก็ใส่พินลงในการ์ดหน้าแรกของ AdSense นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปทำกันต่อนะครับผม หรือว่าอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าหรือจะลงชื่อเข้าใช้บัญชี AdSense แล้วทำซ้ำขั้นตอนข้างต้นในหน้าแรกโดยตรงเลยก็ได้ครับผม เขาก็มีหมายเหตุมาให้เราด้วยนะครับว่าโฆษณาจะหยุดแสดงหากเราไม่ใช้พินนี้ในการยืนยันที่อยู่ภายในระยะเวลาสี่เดือนนับจากวันที่เขาส่งพินให้เราชุดแรกทางไปรษณีย์นะครับ และเขาก็ได้บอกเราว่าโดยทั่วไปแล้วเราต้องรอประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ จึงจะได้รับพินทางไปรษณีย์นะครับ มีคำแนะนำกรณีที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับพินมาให้เราก็ดูรายละเอียดกันตามนี้เลยครับผม หลังจากที่ผมได้รับพินที่ส่งมาทางไปรษณีย์แล้ว ผมจะอัปเดตให้ทุกท่านดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันครับ สวัสดีครับ